กราบนมัสการแล้วก็สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะคะ จะมาอ่านหนังสือวิปัสสนาสมัยพุทธกาลกับวิปัสสนายุคปัจจุบันโดยพันเอกธงชัยแสงรัตน์นะคะ อันนี้เป็นคลิปที่1นะคะ คลิปที่1คุณลุงพิมพ์ครั้งที่2ปีพ.ศ. 2546 จำนวน 1,000 เล่มนะคะ ก็เริ่มที่คำนำเลยนะคะ ประเทศไทยยุคนี้มีสำนักวิปัสสนาหลายสำนัก แต่ละแห่งก็มีแนวทางปฏิบัติที่แตกต่างกันไป ส่วนใหญ่ต่างกันที่อารมณ์ของวิปัสสนา แต่ก็มีหลักการปฏิบัติที่เหมือนกันอยู่ประการหนึ่งคือ ขณะพิจารณาอารมณ์ไม่ใช่การคิด เพราะคิดเมื่อใดท่านว่าจิตนั้นมีบัญญัติเป็นอารมณ์ ไม่ใช่วิปัสสนา วิปัสสนาต้องมีปรมัตถ์เป็นอารมณ์ ข้าพเจ้าเองก็ปฏิบัติตามแนวนี้มาตลอดจวบจนได้มีโอกาสศึกษาพระไตรปิฎกกับพระอาจารย์สมบัตินันทิโก ท่านเป็นผู้รอบรู้พระไตรปิฎกองค์หนึ่งในยุคนี้ ท่านกลับเห็นตรงกันข้าม ท่านยืนยันว่าการเจริญวิปัสสนานั้นเป็นเรื่องของความคิด ท่านได้ยกหลัก ฐานจากคัมภีร์ หลักฐานต่างๆในพระคัมภีร์มาแสดงให้ดูหลายแห่งจนทำให้ข้าพเจ้าเห็นด้วย จึงได้ศึกษาพระไตรปิฎกกับท่านที่เชียงใหม่ มากว่า2ปี จนมีความเข้าใจว่าแนวทางเจริญวิปัสสนาตามพระคัมภีร์นั้นเป็นเรื่องการตรึก เป็นกิจการงานทางมโนทวาร ซึ่งมีหลักฐานปรากฏทั่วไปทั้ง3ปิฎก ข้าพเจ้าเชื่อว่าผู้ปฏิบัติธรรมยุคนี้โดยเฉพาะผู้ที่ไม่เคยศึกษาพระคัมภีร์โดยตรงมาก่อนคงนึกค้านตรงนี้แล้ว ท่านที่รักสัจธรรมทั้งหลาย ท่านกำลังแสวงหาแนวทางปฏิบัติธรรมที่ถูกต้องมิใช่หรือ แนวทางเจริญวิปัสสนาที่ต้องคิด ต้องตรึกนี้ พระเดชพระคุณพระธรรมปิฎกปอ.ประยุตโตผู้ทรงพระไตรปิฎกที่สุดองค์หนึ่งยุคนี้ ท่านได้พูดเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจน ซึ่งข้าพเจ้าได้ยกข้อคิดเห็นของท่านมาแสดงให้ดูในเล่มนี้แล้ว เนื้อหาในเล่มนี้ประกอบด้วยพระสูตรกว่า 50 สูตร ท่านสามารถนำไปตรวจสอบได้จากพระไตรปิฎกฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยปีพุทธศักราช 2525 และพระพุทธพจน์ที่อัญเชิญมาจากพระคัมภีร์ทั้งหมด ก็ได้รับความกรุณาตรวจสอบจากคณาจารย์ผู้รอบรู้พระไตรปิฎกที่ข้าพเจ้าเคารพหลายท่าน เช่นพระเดชพระคุณพระธรรมปิฎกปอ.ประยุตโต พระครูธรรมธรสุมนนันทิโก ท่านจากโลกนี้ไปแล้วนะคะ พระอาจารย์สมบัตินันทิโก และอาจารย์ผู้ไม่ประสงค์ออกนามอีกหลายท่าน ข้าพเจ้าขอกราบขอบพระคุณในเมตตาจิตของทุกๆท่านไว้ณที่นี้ด้วย อันหนึ่ง ข้อควรระวัง ข้อความที่เป็นตัวอักษรหมึกสีดำตัวหนาทึบเป็นพระพุทธพจน์ ที่อัญเชิญมาจากพระคัมภีร์ จึงควรวิจารณ์ด้วยความระมัดระวัง ส่วนข้อความอื่นๆที่เป็นความเห็นของส่วนตัวของผู้เรียบเรียงเอง เชิญท่านวิจารณ์ได้อย่างเต็มที่ และหากมีข้อความใดที่ไปขัดแย้งกับคำสอนของสำนักใดก็ตาม ข้าพเจ้ากราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อันหนึ่ง เมื่อท่านอ่านแล้ว มีความเห็นอย่างไรหรือค้นพบหลักฐานใดจากคัมภีร์ใด ที่หักล้างหรือสนับสนุนเรื่องนี้ โปรดกรุณาส่งข่าวให้ข้าพเจ้าทราบด้วย ข้าพเจ้าพร้อมที่จะแก้ไขให้ถูกต้องตรงตามพระพุทธพจน์ ถ้ามีโอกาสจัดพิมพ์ครั้งต่อๆไป และกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงต่อท่านผู้วิจารณ์หรือให้ข้อแนะนำแก่ข้าพเจ้า ไว้ล่วงหน้าณที่นี้ด้วย อันหนึ่งขออนุโมทนากับท่านที่ร่วมสมทบทุนในการจัดพิมพ์ครั้งนี้และครั้งต่อๆไปด้วย หนังสือเล่มนี้ข้าพเจ้ามีความประสงค์จะแจกจ่ายเป็นธรรมทานเท่านั้น แต่อาจจะมีการวางจำหน่ายตามร้านหนังสือธรรมะใหญ่ๆ เช่นร้านที่มหาจุฬาวัดมหาธาตุ หรือร้านของมหามกุฏวัดบวร ซึ่งเป็นการจำหน่ายในลักษณะเผยแพร่เท่านั้น ดังนั้นรายได้ทั้งหมดจะขอมอบให้แก่มูลนิธิใดมูลนิธิหนึ่ง เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการเผยแพร่พระธรรมต่อไป ด้วยความปรารถนาดีอย่างจริงใจต่อผู้อ่านทุกท่าน พันเอกธงชัยแสงรัตน์ 1 มีนาคม 2544 อุทยานล้านนารีสอร์ท เลขที่ 1 หมู่ 9 ตำบลบ้านปง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ 50230 โทรศัพท์ 053-365-2